ทำนายดวงชาวราศีพิจิก กับชาวลัคนาพิจิกประจำเดือน มีนาคม สองห้าหกแปด คลิปนี้เป็นของท่านที่เกิด ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมของทุกปีใช้ดูได้ทั้งชาวราศีพิจิกกับชาวลัคนาพิจิก ท่านที่ต้องการดูดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหก แปด กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิปนะคะ หรือไปที่ playlist playlist ไปที่ playlist แล้วก็เลื่อนดูเอาค่ะ ให้เข้าไปดูที่หน้าช่อง หมอดู YouTube ออนมณีจันทร์แล้วก็ไปที่ play playlist ได้เลยค่ะ ดวงของชาวราศีพิจิก กับชาวลัคนาพิจิกในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย มีความล่าช้ามีการ เปลี่ยนแปลงไปในทางไม่ค่อยดีอ่ะ หรือไม่คุณก็เรียนรู้ที่จะ slow life กับชีวิต ชีวิตของคุณอะช่วงอดีตที่ผ่านมาเนี่ย รีบกินรีบนอน รีบทำงาน รีบเร่ง รีบไปหมดทุกอย่าง ช่วงเดือนมีนาเนี่ยอาจจะเป็นเดือนของการ พักร้อน holiday การพักผ่อน การพักร้อน การแก้เครียด การ holiday การไป บำบัดผิวพรรณ นวดสปา นวดหน้า คุณอาจจะทำงานหนักมาเยอะแล้ว ทำงานหนักมามากแล้ว คุณก็เลยอยากจะ คลายเครียดกับหลายๆอย่างที่คุณเผชิญอยู่ เพราะสิ่งที่คุณเผชิญอยู่ มันก็เป็นสิ่งที่ ทำให้คุณเนี่ย ความสุขลดน้อยถอยลงเยอะเลย คุณอาจจะคาดหวังกับชีวิตมาเยอะ ตั้งความหวังมาเยอะ แล้วมันเหนื่อยเหลือเกิน เพราะเหนื่อย เพราะว่าคุณเนี่ยเก่งเหลือเกิน คุณเป็นคนเก่งนะ ถ้าเป็นด้านการค้า การพาณิชย์ การทำธุรกิจเนี่ย คุณเป็นตัว ตัวท็อป ตัวตึงเลย ในเดือนมีนาคมเนี่ย คุณจะได้รับความช่วยเหลืออย่างมากจากคนที่ทำธุรกิจนะ คนที่ทำธุรกิจเนี่ย จะมีคนมาร่วมหุ้นด้วย งานอดิเรกที่คุณทำอยู่อาจจะกลายเป็นงานประจำและทำรายได้ให้คุณมหาศาลก็ได้ ความปรารถนาของคุณน่ะจะเป็นจริง แต่คุณจะมีแนวโน้มทุกข์ใจในเรื่องความรัก คุณจะประสบความสำเร็จทางด้านการงาน ได้หุ้นส่วนที่ดี มีเพื่อนร่วมงานที่ดี ได้ลูกน้องที่ดี ได้ลูกจ้างที่ดี แต่มีคนคิดไม่ดีอ่ะคุณ ช่วงเดือนมีนาคมเนี่ย การงานการเงินของคุณน่ะไม่ใช่ปัญหา ปัญหาของคุณก็คือ คุณมีคนอิจฉา มีคนอิจฉาแล้วก็คิดอยากจะทำร้ายคุณอยากจะทำลายคุณ มีคนอิจฉาริษยาคุณ คุณมีศัตรูเป็นผู้ชายอายุน้อยกว่า และผู้หญิงที่อายุแก่กว่า ไพ่ก็บอกว่าทำบุญทำบุญหน่อย แต่ไพ่มันก็พูดนะว่าคุณอ่ะจะได้เงินจากงานที่เกี่ยวกับการศึกษาและต่างประเทศอ่ะ เหมือนกับว่าถ้าหากตัวคุณเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ เป็นนักเขียน เป็นครูสอนพิเศษ เป็นนักพูด เป็นนักพากย์ นักแปลภาษา เป็นนักเขียนตำราเนี่ย คุณจะได้เงินก้อนโตเลย ถ้าคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับส่งออกนำเข้า งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ งานที่เกี่ยวกับแวดวงการศึกษา ขายตำราเรียน เป็นครูสอนพิเศษ เป็นครูสอนหนังสือเนี่ย จะได้เงินดี มีคนชื่นชมในความสามารถ แต่คนที่จ้องเล่นงานหรืออิจฉาคุณนะมี จริงๆอ่ะ ดวงของคุณช่วงเดือนมีนาคมเนี่ย มี มีคนอิจฉาริษยาคุณเยอะนะ คนที่แบบเขาหมั่นไส้อ่ะ และไม่อยากเห็นคุณเจริญก้าวหน้าไปมากกว่านี้ คนที่อิจฉาคุณ ไม่อยากเห็นคุณได้ดีไปมากกว่านี้ คนที่เห็นคุณแล้วเขาหมั่นไส้ ไม่อยากให้คุณสวยไปกว่านี้ ไม่อยากให้คุณเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยไปมากกว่านี้อ่ะ มันมี แต่ดวงของคุณมันเป็นดวงผู้นำ เป็นดวงที่จะได้เงินจากต่างชาติ เป็นดวงที่มีความสามารถ มีคนยอมรับว่าเก่ง คุณเป็นคนที่มีความสามารถ มีคนยอมรับว่าคุณเก่ง แต่เขาก็มักจะมองว่าคุณอ่ะเป็นคนใจดี ทั้งๆที่จริงๆมันก็ไม่ใช่ จริงๆคุณไม่ใช่คนใจดีนะ คุณเป็นคนที่รักความยุติธรรม เป็นคนมีความสามารถ เป็นคนมีเหตุมีผล เป็นคนที่ให้ความสำคัญ เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับหน้าตาของตัวเอง ช่วงเดือนมีนาเนี่ยจะมีความคิดสร้างสรรค์ในการจุดประกายทำธุรกิจตัวใหม่ อาจจะมีการลงทุนทำธุรกิจตัวใหม่ แล้วก็งานที่คุณทำเนี่ยมันจะมีการเดินทางระยะสั้นค่อนข้างบ่อยแต่ไพ่ออกมาค่อนข้างดีแสดงว่าทำเงินช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยคุณจะได้ไปทำบุญที่วัด จะได้ไปดูดวงจะได้ไปหาหมอด้วยแล้วก็มีเกณฑ์เสียเงินเยอะไปกับการ ซื้อเสื้อผ้าซื้อเครื่องสำอางเข้าคลินิกเสริมความงาม มันจะมีการเดินทางค่อนข้างบ่อย คุณน่ะมีความวุ่นวายใจ และในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณต้องทำงานหนักและคุณวิ่งเต้นคุณเหนื่อย มีการตัดสินใจที่ผิดพลาดทำให้คุณเนี่ยเดือดร้อนมีการตัดสินใจที่ผิดพลาดคุณมีความต้องการอยากจะแก้แค้นใครบางคน เพราะคนคนนี้ทำให้คุณทุกข์ยากลำบาก คุณมีอำนาจมากพอที่จะแก้แค้นคุณอยากจะแก้แค้นคุณอยากจะเอาชนะ ช่วงเดือนมีนาเนี่ยคุณยังต้องเผชิญหน้ากับความทุกข์ยากความลำบากอยู่แต่ไพ่มันก็บอกว่ามันยังมีคนน่ะอยากให้คุณทำงานร่วมด้วยแต่เป็นไปได้มากว่าช่วงเดือนมีนาเนี่ยคุณอาจจะพักร้อน ฮอลิเดย์ มีคนภูมิใจในตัวคุณนะมีคนมองว่าคุณเนี่ยโอ้โหแบบมีสติปัญญามีความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนที่ทำงานเก่งมั่งคั่งร่ำรวย เป็นคนทำงานเก่งแต่เจ้าระเบียบจุกจิก คุณสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยได้การเงินของคุณจะได้รับการพิสูจน์นะว่าคุณน่ะมีความสามารถคนอื่นเนี่ยเขาทำไม่ได้แต่คุณทำได้คุณมีความสามารถในการหาทรัพย์คุณมีความสามารถในการทำงานอย่างหนักเพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จ คุณเป็นคนที่รักใครรักจริงนะแล้วก็กิจการงานของคุณน่ะในช่วงเดือน มีนาเนี่ยมันก็ประสบความสำเร็จ อย่างที่คุณนึกไม่ถึงแต่ความสัมพันธ์น่ะของคุณน่ะกับเพศตรงข้ามอ่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่คุณมีศัตรูเป็นผู้หญิงอายุมากกว่าหรือคนคนนั้นเนี่ย ก็อาจจะเป็นคู่แข่งในสายงานคุณก็ได้คือเป็นคู่แข่งในสายงานคุณน่ะที่มาจากไหนไม่รู้แล้วก็ตัวคุณเองก็ได้รับความยากลำบาก คุณต้องระวังเกี่ยวกับการไม่สบายการเจ็บไข้ได้ป่วยนะ แล้วก็ มีศัตรู เป็นช่วงที่คุณมีศัตรูมีคนทรยศ มีคนสอดแนม มีคนสอดแนมมีคนทรยศมีคนเอาเรื่องของคุณไปนินทา มีอีกาคาบข่าว ช่วงเดือนมีนาเนี่ย คุณค่อนข้างเครียด ซึมเศร้าเหงาเพราะรักก็เลยกินเหล้าจัดแต่มันก็จะเป็นอยู่ช่วงหนึ่งช่วงเดือนมีนาเนี่ยคุณจะเข้าวัดบ่อยหรือไม่ก็ทำบุญบ่อย คุณจะมีปัญหากับสาวแก่แม่ม่ายอ่ะ แล้วก็คุณจะมีปัญหากับคนที่เป็นแม่ม่าย แล้วก็มีปัญหากับคนที่เป็นเด็กอายุน้อยกว่าด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกกับชาวลัคนาพิจิกทุกท่านโชคดีค่ะ